สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube นะครับ วันนี้ซ่อม Power Amp Martin นะฮะ เป็นรุ่น MX 41 300 นะครับ เป็น Power Amp 4 Channel นะครับ ด้านในก็จะเป็นหม้อแปลงเทอรอยลูกใหญ่นะครับ กล่อง 5 นิ้วนะครับ กล่อง 5 นิ้วนะวันนี้เรามาพูดถึงนะครับ ซ่อมก็เรียบร้อยแล้วล่ะ แต่ว่ายังไม่100%นะครับ แต่วันนี้อยากให้ดูอะไรนิดนึงสำหรับแอมป์ตัวนี้นี่ครับผมนะ ก็จะว่าเป็นแอมป์จีนก็ได้นะเนาะนะครับผมนะแอมป์จีนนะครับ ก็ใช้งานดีเสียงดีอยู่ครับผม แต่ผมได้ทำการเปิดเครื่องนะครับ1ชั่วโมง2ชั่วโมงเนาะ1ชั่วโมง2ชั่วโมงนะครับ สิ่งที่นะครับเห็นนะครับ capa 2ชั้นนะครับ capa 2ชั้น แต่ capa ลูกไม่ใหญ่นะฮะ capa ลูกไม่ใหญ่นะครับ2ชั้นจริง แต่ว่าลูกไม่ใหญ่เท่าไหร่ พัดลมมีหน้ามีหลังนะครับพัดลมมีด้านหน้าด้านหลังจริง แต่ลม หรือว่าจะเร่งลมเองหรือเปล่า อันนี้สอบถามคนที่ใช้งานนะครับ เท่าที่ผมดูผมว่าเปิดทิ้งไว้แบบไม่ต้องลองเสียงนะครับ ลมเบามากนะครับ และที่สำคัญในการสัมผัสนะครับด้วยมือนะครับ ก็คือ capa ร้อนนะฮะ capa ร้อน อุ่นอุ่นอุ่นจนรู้สึกว่ามันร้อนอ่ะ อุ่นร้อนอ่ะนะครับ capa อุ่นร้อนนะครับ อุ่นร้อนนะครับผม อุ่นร้อนๆนะครับผมนะอีนะครับผม capa เยอะเฉยๆนะครับ แต่ว่าเขาจะอนุกรมกันนะครับ capa แต่ละแถวจะแยกนะครับนะจะแยกจ่ายไฟแต่ละ channel นะครับผมว่าแอมตัวนี้นะครับแอมตัวนี้นะครับอยากให้นะครับ อยากให้พัดลมแรงกว่านี้นะครับ อยากให้พัดลมแรงกว่านี้นะครับ เพราะว่าจะได้ระบายอากาศได้ดีนะครับ เพราะเท่าที่ดูเนี่ยความร้อนสะสมในเครื่อง อันนี้อากาศดีๆนะ ผมเปิดเครื่องนะครับ capa มันร้อนนะครับ มันจะร้อนนะครับผม capa มันร้อนนะครับ capa มันร้อน capa มันร้อนมันจะส่งผลยังไงครับ อนาคตมันก็อาจจะเกิดการระเบิดได้นะครับผมนะมันร้อนนะครับ แล้วก็นานไปมันอาจจะเสื่อมได้นะครับ ถ้ามันร้อนมันร้อนเนาะ อันนี้เครื่องลูกค้าซื้อมามือแรกเลยนะครับนี่ ซื้อมามือแรกยังไม่ถึงปีนะครับ อันนี้ก็ให้ดูนะครับ เราไม่ได้อะไรกับนี่นะครับ เพราะว่ามาตินนี้เป็นแอมจีนที่นำเข้ามาขาย แต่ว่าไม่มีตัวแทนมีคนเอามาขาย แต่ไม่มีตัวแทนจำหน่ายเข้าใจไหมครับ ลูกค้าต้องเข้าใจด้วยนะครับว่าของที่นำมาจากจีนอ่ะ ไม่มีตัวแทนกับมีตัวแทนมันต่างกันนะผมยกตัวอย่าง MyNPE SAE ผลิตที่จีนนะครับนำเข้าแล้วก็มีตัวแทนจำหน่าย มีบริษัทนำเข้ามาขายนะครับ ส่วนตัวนี้ มาตินตัวนี้ เท่าที่ผมรู้ อันนี้เท่าที่ผมรู้นะ เท่าที่ผมรู้ ไม่มีคนที่นำเข้ามาขาย ส่วนมากก็จะรับมาขายเลยนะครับ รับที่ชายแดนนะ เท่าที่รู้ รับที่ชายแดนหรือรับมาจากฝั่งลาวนะครับ หรือจากฝั่งเชียงรายก็แล้วแต่มาขายนะครับ อันนี้ลูกค้าต้องรู้นะ ผมก็รู้มาประมาณนี้ หรือท่านไหนรู้ว่าใครคือเจ้าของที่นำเข้า ไม่ใช่ว่านำมาขายนะครับ การที่จะนำเข้ามาขายนี่คุณต้อง service ให้ลูกค้าได้ด้วยนะ คุณต้องมีศูนย์ซ่อม มีศูนย์บริการนะครับ สมมุติว่าแบรนด์ที่ผลิตเอายกตัวอย่าง MyNPE SAE อย่างเงี้ย เป็นแอมจีนจริงครับ ผลิตที่จีนจริง แต่เขาจะมีตัวแทนมีบริษัทที่ไทยนำเข้ามา แล้วเขาจะบอกว่าเขาเนี่ยเป็นบริษัทเขาของเขา แต่ว่าผลิตที่จีนเฉยๆ แต่อันนี้เท่าที่ผมรู้มาตินตัวนี้นะครับ เท่าที่ผมทราบนะ หรือว่าใครทราบเยอะกว่านี้ก็บอกคอมเมนต์ด้านล่างกันด้วยนะครับ ไม่มีคนเป็นบริษัทนำเข้านะ ส่วนมากผมเห็นแต่ไปรับกันอยู่ที่ท่าเรืออะไรประมาณนี้นะ ส่วนมากนะจะเป็นแบบนี้ซะมากกว่า ไม่มีประกันเลย อันนี้เครื่องมือแรกไม่มีประกันเลยนะครับนี่มือแรกนี่ไม่มีประกัน คือตัวนี้ลูกค้าซื้อมามือแรกไม่มีประกันครับนะนี่เครื่องยังไม่ถึงปี แต่ถามว่าเสียงดีไหมเสียงดีนะครับ คุ้มค่ากับราคาไหมก็ถือว่าคุ้มค่ากับราคานะครับผมนะ แต่ผมว่าคาปาเนี่ยมันร้อนเกินไปนะครับร้อนนะ มันร้อนทั้งที่มีพัดลมทั้ง4ตัว แต่คาปายังร้อนนะครับนะ ก็เพราะว่าไฟมันสูงนะครับ ไฟหม้อแปลงอยู่ที่จะมีหลายชุดครับผมชุด110ก็มีนะฮะชุด110ชุด110น่าจะมาเลี้ยง ชุด110น่าจะมาเลี้ยงขยายนะครับ มาเลี้ยงภาคขยาย ส่วนชุด55นี่มันเป็น2 step เนาะ class H นะครับมันก็เลยร้อนนะครับนี่ เดี๋ยวจะลองเสียง test เสียงให้ชมกันนะครับผมนะ เดี๋ยวตอนนี้ผมกำลังสงสัยว่าทำไมคาปามันร้อน แต่เครื่องมันดังแล้วล่ะ ปกติแล้วล่ะ ลืมบอกอาการไปอาการมาที่อาการติด protect นะครับ ตัวนี้นะ การติด protect นะครับผมก็ซ่อมเรียบร้อยแล้วนะครับเปิด test 1ชั่วโมง heat shrink ไม่ร้อนนะครับ heat shrink ไม่ร้อน heat shrink ภาคขยายเนี่ยไม่ร้อน heat shrink ไม่ร้อนนะครับ ไม่ร้อนก็จะอุ่นหน่อย แต่ก็ไม่ถึงกับอุ่นมากอ่ะไม่ถึงกับว่าร้อนอ่ะนะครับผมนะอุ่นหน่อยๆแต่ว่าไม่ถึงกับร้อนนะครับนะหม้อแปลงอุ่นนะหม้อแปลงไม่ได้เย็นเจี๊ยบนะหม้อถึงมีพัดลมก็ไม่ได้เย็นเจี๊ยบ อันนี้คือทดลองแบบไม่ได้ต่ออะไรเลยนะ เปิดเครื่องทิ้งไว้เฉยหม้อแปลงถือว่าร้อนนะครับ ถือว่าร้อนอยู่นะครับ ตัวไดตัวนี้ทรานซิสเตอร์ไดเนี่ยที่ติด heat shrink อยู่บนภาคขยายเนี่ยไม่ร้อนนะ ผมจับดูแล้วไม่ร้อนนะครับ แต่ที่จะมีความร้อนก็คือคาปา นะครับ คาปานี่คือร้อน ร้อนแน่นอน เปิดเครื่องมาจับคือจะรู้สึกว่ามันร้อนเลยนะครับผมนะ ตัวไดโอดไม่ร้อนนะครับ ตัวนี้ร้อน ร้อนจัดเลยนะครับ ร้อนจัด นะ เพราะว่าเวลาซ่อมเนี่ยผมก็จะจับดูนี้นะ เปิดเครื่องทิ้งไว้แล้วก็มาจับดู ไม่มีตัววัดหรอก เราจับดูเรารู้เลยว่ามันร้อนปกติหรือว่า มันร้อนผิดปกตินะครับผมนะ ถ้ามันร้อนจัดๆนะ เหมือนหม้อน้ำรถยนต์นะครับ หม้อน้ำรถยนต์นะ เวลาเราวิ่งทางไกล 500 1,000 กิโลเมตรก็ตาม เรามือมาจับเนี่ย จับได้นะครับ ไม่ลวกมือนะ อาจจะจับได้แป๊บเดียวแล้วปล่อยนะครับ ไม่ลวกมือ รู้สึกว่าร้อนอยู่ แต่จับได้นะครับ แต่ตัวเนี้ย เอามือมาจับ แต่เครื่องมันใช้ได้แล้วนะตอนเนี้ย แต่เอามือมาจับ ร้อน ร้อนจนแบบ โอ๊ย อะไรประมาณนี้นะครับ ลวกมืออะไรประมาณเนี้ย ร้อนจนแบบภาษาอีสานก็เรียกว่าเอ๊ะนะครับผม เอ๊ะ ร้อน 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 นะครับ เราก็พยายามจับดูนะครับผม อ่ะ มาดูตัวนี้ สองตัวนี้ก็ ไม่ร้อนนะ ก็ร้อนอยู่แต่ไม่ร้อนมาก ถือร้อนก็จับได้ แตะได้ ไม่ร้อนถึงกับจับแล้วโห อะไรประมาณนี้ ลวกมือ นะครับ ก็อย่างอื่นก็โอเคอยู่ นะครับผม อ่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำการ คาปาร้อนก็ไม่เป็นไรมันเปลี่ยนไม่ได้ <laughs> มันมากับเครื่อง แต่ตัวนี้ร้อนนี่ เราต้องแก้ไขนะครับ เพราะว่าเอาไปถ้าเกิดใช้งานไปนานๆเผื่อมันระเบิดนะนี่ตัวนี้ เพราะว่ามันร้อนจัดๆนะครับผมนะ ตัวนี้นะ ร้อนจัดมาก อ่ะ มาฟังเสียงกันนะครับผมนะ เรียบร้อยแล้ว ฮีทชิงไม่ร้อนนะครับผมนะ ฮีทชิงไม่ร้อนนะครับ ไดพัดลม พัดลมทำงานตอนนี้ทำงาน 100% ไม่ 100% หรอก ผมให้มันทำงานอยู่ที่ ประมาณ 80% แต่ลมเนี่ยเย็นเลยนะครับ เย็นสบายเลยนะ ลม แรงนะครับ ก็ไม่หนวกหู นะครับนะ ไฟเลี้ยงพัดลมอยู่ที่ประมาณ 18 19 นี่แหละ ไม่ถึง 20 ก็กำลังพอดีครับ ลมระบายดีมันต้องทำงานอย่างเงี้ย ลมถูกต้องแล้ว นะครับนะ ประมาณนี้ถูกต้อง เพราะว่าถ้า จะมาแบบหมุนเบาๆ ตอนแรกเนี่ยไม่ได้ยินเสียงพัดลมเลยนะ ตอนเปิดเครื่องถ้าเป็นเครื่องเดิมนะ ไม่ได้ยินเสียงพัดลมเลย แล้วทีนี้ เวลาเราเปิด standby ไว้หม้อมันร้อนครับ ลูกค้านะ หม้อมันร้อน อุปกรณ์อะไรต่างๆ มันก็ร้อนนะครับ นะ อะไรต่างๆ มันก็ร้อนนะ พอร้อนปุ๊บเนี่ยนะครับ มันก็จะมีปัญหานะครับ มีปัญหา ถ้าระบายอากาศตลอดต่อเนื่องนะครับ มันก็จะดีเนาะ หม้อก็อุ่นๆอยู่นะ หม้อแปลง นะครับ หม้ออุ่นๆอ่ะมาฟังเสียง channel A ครับ ไม่ได้ลองแรงนะ ลองให้ว่าได้ยินเสียงเฉยๆนะครับ channel A ดังนะครับผม channel B ครับผม เสียงอาจจะแตกต่างกันนะครับ เพราะว่าดอกมันคนละดอกนะครับผมนะ เดี๋ยวผมจะไป test channel 3กับ 4นะครับ เพราะว่าผมต้องถอดสเปคถอดสายลำโพงนะครับนี่ ต้องใช้ 2 มือ เดี๋ยว มา test channel 3กับ 4 กันนะครับผมนะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับผม ครับมาต่อกัน channel 3นะครับนะ ดังครับ channel 4ครับผม โอเคนะครับผมนะ จะส่งลูกค้านะครับ เดี๋ยวจะเปิดเครื่อง test อีกสัก1ชั่วโมง นะครับ แต่ก็ไม่มีปัญหาหรอกดูแล้วนะครับนะ เช็คแล้วก็ปกติตัวไฟเลี้ยงพัดลมก็ปกติเรียบร้อย ตัวนี้ก็ไม่ร้อนแต่ว่าหม้อแปลงนี่ร้อนอยู่นะครับนะ ไอเราก็ไม่รู้เนาะว่าเราก็ ซ่อมมันซ่อมไม่ได้นะหม้อแปลง มันใช้อยู่ก็ใช้ได้อยู่ก็คือปกติแล้วนะครับ เร่งดีเสียงดีนะตอนนี้เสียงดี ติดมือดี โอเคครับผม เดี๋ยวจะปิดฝาเครื่องแล้วก็ส่งลูกค้าครับผม จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ น่าจะอุบลนะถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะอุบลนะเครื่องนี้ โอเคครับ